พรรคท่านจะส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการปัญหาขยะและมลพิษที่มีผลต่อสิ่งแวดล้อมให้สอดรับกับเป้าหมาย Net Zero ของประเทศไทยอย่างไร สองนาทีเรียนเชิญครับ
ชัดเจนนะครับเรื่องของสิ่งแวดล้อมคือหัวใจ ของโลกอนาคตนะครับที่ ทั้งระดับส่วนกลางและท้องถิ่นจะต้องเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้อง เมื่อเมืองเจริญขึ้นเนี่ยนะครับปัญหาขยะล้นเมืองปัญหาน้ำเสียปัญหาของมลพิษสิ่งแวดล้อมปัญหาการทำลายทรัพยากรธรรมชาติโดยเฉพาะการท่องเที่ยวเนี่ยเกิดขึ้นมากและไปเกิดที่ในท้องถิ่นนะครับ ดังนั้นบทบาทเหล่านี้เนี่ย ท้องถิ่นจะมีบทบาทที่สำคัญมากขึ้นในการเข้ามาแก้ปัญหา อย่างยกตัวอย่างนะครับปัญหาขยะล้นประเทศอย่าว่าแต่ล้นเมืองเลยขนาดนี้นะครับซึ่งเราให้ทาง จังหวัดโดยเฉพาะอบจ.เป็นผู้ที่จัดการในเรื่องของการกำจัดขยะ และแม้กระทั่งการแปรรูปขยะไปเป็นไฟฟ้าก็ตามเนี่ย ปรากฏว่าเป็นโครงการที่วันนี้ยังถือว่าไม่ประสบความสำเร็จและเกิดขยะล้นเมืองและสร้างปัญหาสิ่งแวดล้อม ซึ่งตรงนี้แหละครับก็คือหัวใจที่เราต้องแก้ไขให้ท้องถิ่นสามารถที่จะจัดการปัญหาเหล่านี้ ได้ด้วยศักยภาพของท้องถิ่นเองนะครับไม่ใช่ปล่อยให้มันเกิดปัญหาลักษณะเหล่านี้ขึ้นนะครับแม้กระทั่งมลพิษต่างๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ พี เอ็ม ศูนย์จุดห้า สองจุดห้า ที่เกิดขึ้นในขณะนี้นะครับ ก็เกิดจากการเผาซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการก่อเกิด พี เอ็ม สองจุดห้า ในประเทศไทย ดังนั้นท้องถิ่นมีบทบาทมากครับในการที่ช่วยในการที่แก้ปัญหาของสิ่งแวดล้อมแต่ต้องให้เขาได้มีโอกาสและอำนาจมากขึ้นในการบริหารจัดการในพื้นที่ของเขาเองนะครับ เรื่องของ Net Zero เป็นสิ่งที่ไม่มีใครปฏิเสธได้ว่าที่จะหลีกเลี่ยงบทบาทท้องถิ่นกับ Net Zero ตัวนี้เป็นหัวใจสำคัญที่ต้องขับเคลื่อนให้ท้องถิ่นมีบทบาทมากขึ้นและได้รับการถ่ายทอดภารกิจเหล่านี้เข้าไปให้มากขึ้นกว่าเดิมครับนะครับ
ขอบพระคุณคุณสนธิรัตน์นะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมฮะสักยี่สิบวิ ยังไม่หมดเวลานะครับหมดแล้วครับเรียบร้อยครับขอบพระคุณนะครับแล้วผู้ที่จะตอบคำถามคำถามถัดไปนะครับ เป็นคนสุดท้ายแล้วล่ะครับนาวากาศตรีสิทธาธิวารีจากพรรคไทยสร้างไทยครับ
ครับเรื่องขยะและมลพิษนะครับคงจะไม่พูดถึงกรณีซีเซียมหนึ่งสามเจ็ดไม่ได้นะครับที่เกิดอาการรั่วไหลขึ้นมาโดยที่การป้องกันของภาครัฐเนี่ยไม่ได้มีมาตรฐานเลยนะครับถูกไปนำไปหลอมถูกนำไปทำลายโดยผิดวิธีซึ่ง จะก่อให้เกิดความเสียหายและอันตรายต่อชีวิตของพี่น้องประชาชนเป็นอย่างยิ่งนะครับอันนี้เป็นประเด็นที่รัฐบาลต้องมีความจริงใจในการแก้ปัญหาในส่วนขยะที่ก่อให้เกิดมลพิษอีกอย่างหนึ่งและก็ตรงกับนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันซึ่งไม่มีการกำกับดูแลเลยโดยที่ประชาชนทั่วไปยังไม่ทราบนะครับก็คือเรื่องการให้นำเข้าขยะพลาสติกจากต่างประเทศมารีไซเคิลในบ้านเราครับการนำเข้าขยะพลาสติกจากทั้งโลกมาเนี่ยกลายเป็นว่าประเทศไทยเป็นที่ทิ้งขยะพลาสติกคนที่เก็บขวดเก็บพลาสติกไปขายในเมืองไทยต้นทุนสูงกว่าการที่รับจากเมืองนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยบริษัทห้างร้านไม่สนใจแล้วครับเขารับจากเมืองนอกมาทำให้ขยะพลาสติกในบ้านเราไม่มีคนเก็บไม่มีคนขายขวดไม่มีอะไรไปเก็บทำให้เกิดมลภาวะมากมายแล้วก็ลงไปในแม่น้ำลำคลองเราเอาปลาเอาอาหารทะเลเหล่านั้นมาบริโภคก็จะเกิดปัญหากับพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกัน